เมนูมื้อนี้แกงอ่อมปลานะคะ ก่อนอื่นเราตำพริกแห้งกับตะไคร้ใส่กันนะคะพี่น้อง บัดทีนี้เราก็ได้ปลามาเราก็เอาไปล้างก่อนเนาะค่ะ ล้างแล้วเราเอาใส่หม้อ อย่าเพิ่งเปิดไฟเด้อพี่น้อง เราก็ใส่เครื่องแกง ใส่เครื่องแกงแล้วแล้วเราใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกแล้วแล้วเราเปิดไฟเลยพี่น้อง เปิดแก๊สขึ้นบัดทีนี้ ให้ไฟมันร้อน พอไฟมันร้อนแล้ว เอ่อ เราก็คนเลยค่ะ คนปลาเลย บ่มีคาวค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราล้างคาวแล้ว เราใส่เกลือดับคาวแล้วเนาะค่ะ พอหม้อฟดบุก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 แล้วก็คนคน คนไปจนปลามันสุกพู้นเด้อค่ะพี่น้อง พอปลามันสุกได้ที่แล้ว เราเติมน้ำเปล่าลงไปเนาะค่ะ เราเติมน้ำเปล่าลงไป เติมลงไป เอ่อ ให้มันท่วมปลานั่นล่ะค่ะ พอเติมน้ำลงไปแล้ว เราก็ปิดฝาหม้อนะคะ พอปิดฝาหม้อแล้ว เตรียมผักบัดทีนี้พี่น้อง เออ นี่ฟดบุกบุกแล้ว อ้าว เตรียมผักบัดทีนี้ พอหม้อฟดปลาสุกแล้ว ปลาสุกปลาเปื่อยแล้ว ปลาดุกมันสิเปื่อยยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เราก็ใส่บักเขือลงไปนะคะ ใส่บักเขือแล้วก็ใส่หอมหัวแดงลงไปนะคะ ให้หอมมันเปื่อยเนาะ พอใส่แล้วเราก็ปิดฝาหม้ออีกรอบหนึ่งค่ะ เราก็สิมาจอบเบิ่งบักเขืออยู่เรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ อย่าให้ปลามันเละเด้อพี่น้อง บักเขือสุกแล้วเราก็ปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ซิมเบิ่งเด้อบัดพี่น้อง คันมันแซ่บแล้วเราก็ใส่ผักเลย ใส่ผักแล้วเราก็ปิดฝาหม้อไว้คราวหนึ่ง แล้วก็ปิดแก๊สเลยเด้อค่ะ นี่ก็เป็นการเรียบร้อย นี่ โอ้ย ฟดบุกบุกเลยพี่น้อง นี่น่ะแกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมปลาดุก มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า มีอ่อมปลาดุกแล้วก็ตำหมูยอนะคะ กินข้าวแล้วแล้วเราก็สิมาอาบน้ำล้างหน้านอนนะคะพี่น้อง เอ้ย อิ่มหลายมื้อนี้ โอ้ย แซ่บหลาย อ้าว อย่าลืมล้างหน้าด้วยเจลเดอะเบสเด้อค่ะ ก่อนอาบน้ำเนาะ ล้างหน้าถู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 ขัดขัดขัดลงไป อย่าลืมทาคอเด้อพี่น้อง อย่าลืมถูคอพร้อมเด้อ เอาแยงเบิ่ง งามแล้วไป นุ่มแล้วไปหน้า เจลล้างหน้าตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีสิวเด้อพี่น้อง แล้วก็มีผิวบอบบางนะคะ ใช้ได้ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะพี่น้อง โอ้ย ปราบสิวนี่ที่หนึ่งเลยค่ะ บรรเทาอาการระคายเคืองนี่ อาบน้ำแล้วแล้วเราก็สิมาลงเซรั่มบัดทีนี้พี่น้อง ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเนาะพี่น้อง ให้หน้ากระจ่างใส รอยด่างดำเนาะพี่น้อง นี่เอาถูถูลงไปอย่าลืมถูคอเด้อ ใครที่นอนดึกพักผ่อนน้อย นี่ตัวนี้ดีเลยพี่น้อง ควบคุมความมันได้ดีมาก ทาเซรั่มแล้วแล้วเราก็มาบำรุงด้วยไนท์ครีมเนาะค่ะ ไนท์ครีมนี่สิช่วยฟื้นฟูผิวที่เสีย ผิวหมองคล้ำนะคะพี่น้อง ให้ความชุ่มชื้นให้กับผิวนี่